If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ตรงสเปคทุกอย่าง อาร์เตต้าแย้ม สนใจเซ็นมาร์ตินโอเดการ์ดร่วมทัพปืนใหญ่แบบถาวร มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปรยว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับมาร์ตินโอเดการ์ดมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบถาวร เพราะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ และคาแรคเตอร์ในแบบที่ทีมต้องการในแผนระยะยาว และเป็นนักเตะที่เราตามดูมานานแล้ว อาร์เตต้ากล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่เราติดตามดู และเราเชื่อว่าเขามีคุณภาพที่พิเศษที่เราต้องการ และเป็นสิ่งที่เราขาดไป ตอนนี้เราต้องให้เวลากับเขาเล็กน้อย เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักกับมาดริดในซีซั่นนี้ แต่เขาซ้อมอย่างหนัก ผมคิดว่าในช่วง 2-3 ซีซั่น เขาพัฒนาขึ้นในทิศทางที่ถูกต้อง ผมเคยดูเขาอย่างใกล้ชิดมากๆ เพราะเขาเล่นกับโซเซดาดทีมบ้านเกิดของผม ผมรู้จักเขาเป็นอย่างดี ผมประทับใจมากๆ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถ เขาต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เขาต้องการเวลา แต่ผมคิดว่าเขามีคุณภาพที่จะประสบความสำเร็จกับเรา ตำแหน่งตรงไหนที่โอเดการ์ดจะสร้าง Impact ให้กับทีมของเขามากที่สุด อาร์เตต้าเสริมว่า เขาสามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลข 8 หรือหมายเลข 10 ได้ เขาเป็นนักเตะที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ในการจ่ายบอลในพื้นที่แคบๆ เขามีศักยภาพในการสร้างโอกาสและทำประตูได้ เขาพัฒนาขึ้นเยอะในเรื่องความขยันเวลาที่ไม่มีบอล ดังนั้นเขาจะเป็นทางเลือกที่จะทำให้เราสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้าย และเป็นทางเลือกที่มากขึ้นในการจัดการทีมให้เหมาะกับคู่แข่งที่เราต้องเจอ โอกาสในการเซ็นสัญญาโอเดการ์ดมาร่วมทีมแบบถาวร เขากล่าวว่า เขามีคุณภาพและคาแรคเตอร์ที่เรามองหาในตำแหน่งนั้น มันขึ้นอยู่กับ2อย่าง อย่างแรกคือเราสามารถปรับตัวได้ดีแค่ไหน และเขาสร้าง Impact กับทีมของเราได้มากแค่ไหน อย่างที่2คือเรอัลมาดริดและตัวนักเตะคิดว่าอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องย้ายทีมแบบถาวร เพราะเขายังเป็นนักเตะของเรอัลมาดริด ตอเลล่า มุสตาฟี เซียนาย และเนลสัน อาร์เตต้าเผย โอกาสในการปล่อยนักเตะเพิ่มก่อนตลาดปิด มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาเปิดเผยถึงโอกาสในการปล่อยนักเตะออกไปจากทีม ก่อนตลาดรอบ2จะปิดตัวลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ คำถามที่ 1 โมนาโกขอยืมตัวตอเรล่าไปร่วมทีม มิเกลตอบ เราได้คุยกับลูคัส เอดูกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เขาไม่ได้ลงเล่นมากอย่างที่เขาและเราต้องการ แต่มองแบบยุติธรรมทางตาหมีกำลังทำผลงานได้ดีในลาลิก้าสเปน และมันเข้าใจได้ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้เปลี่ยนทีมมากนัก เราต้องการที่จะปกป้องเขา ช่วยเขาในการตัดสินใจที่ถูกต้องในอนาคต ดังนั้นรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เรากำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากๆ คำถามที่ 2 โอกาสที่จะยกเลิกสัญญายืมตัวของตอเรล่าที่ทีมตาหมี มิเกลตอบ ผมไม่ทราบ เวลานี้เขาอยู่ที่ทีมตาหมี และผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วง 2-3 วันข้างหน้า คำถามที่ 3 นักเตะคนอื่นที่มีโอกาสย้ายออกไป มิเกลตอบ ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น เราติดต่ออย่างใกล้ชิดกับสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ และเราจะรอดู คำถามที่ 4 ปล่อยยืมริดเนลสันที่ไม่มีชื่อในทีมมา2นัดติดต่อกันแล้ว มิเกลตอบ นั่นเป็นสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ เราต้องการที่จะให้พวกเขาพัฒนาต่อไป และเราจะตัดสินใจในอีก 3 วันข้างหน้ากับนักเตะบางคน ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด เราพยายามทำให้ชัดเจน เกี่ยวกับแผนและบทบาทของพวกเขาในทีม เราจะตัดสินใจกับสิ่งที่ดีที่สุดต่อนักเตะและสโมสร คำถามที่ 5 เอลลี่เมลนายมีความกังวลกับโอกาสลงเล่นในการรักษาตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษ มิเกลตอบ ใช่ มันเป็นความกังวล เมื่อมีเรื่องของทีมชาติมามีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเข้าใจว่าเอลลี่ต้องการที่จะลงเล่นมากกว่านี้ และเขาจำเป็นต้องสู้ ตั้งใจฝึกซ้อม และท้าทายเพื่อนร่วมทีม และแสดงให้เราเห็นว่าเขาสามารถเป็นหนึ่งในตัวจริงของทีมได้ คำถามสุดท้าย มุสตาฟีจะอยู่จนจบซีซั่นหรือยกเลิกสัญญา มิเกลตอบ เขาเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่เราเปิดกว้าง และเรามีการคุยเป็นการภายในกับนักเตะและเอเย่น เราจะดูทางออกที่ถูกต้อง ผมไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านั้น เรากำลังเจรจากันอยู่ และเราจะดูว่าอะไรที่ดีที่สุดก่อนตลาดปิด ลุ้นสีแข้งฟิตทัน โอเดการ์ดลุ้นประเดิม อาร์เตต้าอัปเดตความพร้อมก่อนเปิดบ้านรับผีแดงเสาร์นี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาเปิดเผยความพร้อมล่าสุดก่อนเกมสำคัญ ในการเปิดบ้านรับแมนยูในวันเสาร์นี้ คำถามที่ 1 ความพร้อมล่าสุดของทีม มิเกลตอบ เรายังไม่รู้ เมื่อวานผมให้นักเตะได้พัก เราจะกลับมาซ้อมในวันนี้ และเราจะดูว่าทุกคนเป็นอย่างไร ผมคิดว่าดานี่เซบิยอสจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในช่วง 2-3 วันต่อจากนี้ มาตินโอเดการ์ดและปาโบมารีก็เช่นกัน ที่เหลือเราจะดูว่าเคเรนเทียนี่พร้อมแค่ไหน คำถามที่ 2 โอกาสลงตัวจริงของโอเดการ์ด มิเกลตอบ มันยังเร็วไปที่จะตัดสินใจ เราต้องรอดูว่าเขาจะซ้อมอย่างไร และเราจะรอดูก่อน อย่าได้กังวล คำถามที่ 3 โอกาสที่โอบามายองจะลงเล่นในวันเสาร์นี้ มิเกลตอบ ผมยังไม่ทราบ ผมได้คุยกับเขาเมื่อวาน และสถานการณ์ดูดีขึ้น แต่เรายังต้องรอดูอยู่ คำถามที่ 4 โอบามายองเดินทางไปนอกประเทศ หรือเขายังอยู่ในอังกฤษ มิเกลตอบ เขาต้องไปสนับสนุนครอบครัวของเขา และเขาต้องอยู่เคียงข้างพวกเขา และเขาต้องมีการกักตัวหรือไม่ ผมยังไม่ทราบเรื่องนี้ คำถามที่ 5 สภาพร่างกายของสมิธโรและปาเตที่เจ็บจากเกมก่อน มิเกลตอบ เราจะดูว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรในวันนี้ พวกเขายังมีปัญหาในบางจุด เราต้องดูว่าทั้งคู่จะมีอาการดีขึ้นแค่ไหน เรายังมีเวลาอีก 1-2 วันก่อนจะถึงเกม ต้องดูว่าพวกเขาจะฟื้นตัวอย่างไร คำถามที่ 6 การเจอกับแมนยู มิเกลตอบ เรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก พวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี พวกเขาเคยขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงและเล่นได้ดี ดังนั้นเราต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เพื่อเอาชนะพวกเขาให้ได้ในวันเสาร์นี้ คำถามที่ 7 แปลกใจแค่ไหนที่แมนยูแพ้คาบ้านต่อเชฟฟิลด์ มิเกลตอบ มันไม่ได้แปลกใจ เพราะทุกทีมสามารถเอาชนะกันได้หมดในลีกนี้ เชฟฟิลด์เป็นทีมที่จัดระเบียบกันได้ดี หลายๆ ครั้ง พวกเขาแพ้คู่แข่งแค่ลูกเดียว คำถามสุดท้าย ทีมอยู่ห่างท็อปโฟร์เหลือแค่ 5 คะแนนเท่านั้น มิเกลตอบ เราจะต้องรักษาโมเมนตัมที่ดีแบบนี้ต่อไป เราต้องถ่อมตัว และเข้าใจว่ามีอีกหลายอย่างที่ทีมต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้ เรายังต้องทำอะไรอีกเยอะในการไล่ตามหลายทีมที่ยังนำเราอยู่ ดังนั้นดูกันเกมต่อเกม